เขาตกปลา เห็นปลาไหม ตกปลาไว้ ปลาที่เขาไม่กิน คนฟินเขาไม่กินปลาแบบนี้ เขาก็เลยทิ้ง เต็มเลย ตกปลา ถ้าเป็นแบบนี้เขาไม่กิน ปลานี้มันจะมีก้างเยอะเหมือนปลาบ้านเราเนี่ยปลาอะไรปลาตะเพียนปะเออ เต็มเลยอ่ะ แล้วทีนี้ กลางทะเล นึกว่าบ้าน
There's like this kind of fish make a... Oh, I don't know.
นี่ปลา นี่หลุมเขาตกปลา นี่ที่ finland กลางเกาะ เขาจะมีซาวน่าค่ะ เขามีน้ำด้วย แล้ว นี่เดี๋ยวจะให้ดูแต่แดนนี่ค่ะ จะเปิดประตูเข้าไป เป็นซาวน่า ใครจะเข้ามาก็ได้ เป็นซาวน่าที่เราต้องเอาไม้มาเองแต่เขามีไม้มาให้นะ เห็นไม้ไหมเอ่ย โอเคเห็นละ นั่นไม้ค่ะ มีไม้ มีอันนี้ แล้วก็มีเทียน มันจะเป็นซาวน่ากลางเกาะกลางทะเล เขาจะเป็นของรัฐบาล ใครก็เข้ามาได้ แล้วก็จะมีน้ำด้วยนะคะ คือว่าเปิดแล้วต้องปิดไง ขอโทษนะคะ อันนี้ก็จะมีทะเล อันนั้นคือทะเล ทะเลรอบด้านเลย ทะเลรอบด้านเลย ที่ finland เขาทางรัฐบาลเขาจะมีหลายอย่างแบบ ให้คนแบบได้เที่ยวในป่าได้แบบเข้าซาวน่าเขาก็จะมีแบบหลายอย่างอะแบบ ที่เราจ่ายภาษีไปมันก็คุ้มอะนี่คือเกาะกลางทะเลเกาะเล็กๆแต่ไม่มีบ้านใครอยู่เพราะว่ามันเป็นเกาะเล็กๆ ถ้าใครจะเข้าซาวน่าตรงนี้ต้องมีเรือผ่านมา ต้องมีเรือ เพราะว่ามันอยู่กลางเกาะเล็กๆเนี่ยค่ะ เล็ก เล็กมาก นี่คือเกาะนะคะเนี่ย เกาะเล็กๆ อันนั้นคือซาวน่าที่เราเข้าไปเมื่อกี้นี้ นี่ค่ะ อันนี้ปลา นักตกปลาเขาจะตกปลากัน แล้วก็จะทิ้งปลาเนี่ยที่เขาไม่กินคือปลาที่มีก้างเยอะ ก็จะมีอีกเพิ่มอีก จะมีที่อีกที่หนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ เฮ้ย นี่ เขาน่าจะ ใช้แบบเหมือนแหหว่านอะเหมือน แต่ แหหว่านเนาะไม่ใช่แหดีเนาะ อะไรอะ ตอนนี้ มึน นี่เขาจะมีแบบ อันนี้เขาจะ ปิดกบเอาไว้เพื่อที่คนอื่นจะได้ไม่ตกลงไปค่ะ เพราะว่าเขาจะทำค่อนข้างรูใหญ่อยู่นะ ถ้าตกก็คือตกลงไป แต่ว่ามันก็ไม่ได้ตกแบบทั้งตัวหรอก เพราะว่าชุดที่เราใส่มามันก็หนามากพออยู่ อันนี้เหมือนเขาทำ mark ไว้ เหมือนว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมา เขาปิดแล้วค่ะ เขากบไว้ คิดว่าเขาน่าจะทำอะไรสักอย่างแต่ ก็ตกปลา แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงของเขา ไม่เคยเห็น และอีกอย่างหนึ่ง เดินตามพวกเขาไม่ไหว แค่เดินตามพ่อหมูก็เหนื่อยแล้วค่ะ นี่กรุงไฮซิงกิค่ะ